อ่ะสวัสดีครับขุนพลน้อย
สวัสดีครับผมขุนพลน้อย ส.สมหมาย
แสดงความยินดีด้วยนะครับอืมวันนี้จบยกไหนฮะ
ครับ ยกสองครับ
ยกสองยกแรกเป็นไงบ้างครับเล่าลูกเกมให้ฟังหน่อยฮะ
ยกแรกก็ เดินไปเรื่อยๆครับ ดูดูเกมก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ
ดูไปแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เห็นช่วงช่วงหูน้องเขาหลวมก็เลยออกหมัดไปครับ
แล้วเป็นไงบ้างยกแรก
ยกแรกก็ได้ได้หนึ่งนับครับผม
อืม
ครับ
พอถัดมายกที่สองคิดว่าเกมมันจะจบเร็วแบบนี้ไหม
ก็คิดว่าน้องเขาโดนหมัดไม่ได้ครับก็ก็คิดอยู่ในใจว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องน็อกแน่นอนครับ
หมัดนั้นนี่เต็มเต็มแรงเลยไหม
เต็มครับเต็มเต็มครับ
อืม เป็นไงพอกรรมการบวกตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
โล่งไปเลยครับ
อื
<laughs> ครับรู้สึกว่าโล่งออกไปเลยครับ
ม ที่บอกว่าโล่งเนี่ยมันกดดันกดดันเรื่องอะไรครับ
เพราะว่ากดดันหลายอย่างครับเพราะว่า เราเรามาชกห้าครั้งแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่หกแล้วก็น้องเขามา มาชกเป็นครั้งแรกเรากลัวว่าจะพลาดนะครับ
อืม เป็น
แต่ก็คุมเกมได้ตลอดว่างั้น
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วก็ครั้งนี้นี่ได้โบนัสด้วย
ได้โบนัสด้วยครับ
นี่เราได้โบนัสมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
นี่เป็นครั้งที่สามครับ
โอ้โหนี่นะ
ครับ
จะว่าไปในไฟนี้นี่ความผิดพลาดของเราเรามีอะไรต้องกลับไปแก้ไขกันไหมครับ
มีมีแก้ไขอีกเยอะครับผม
อย่างเช่น
อย่างเช่น ลูกลูกก้มมาเนี่ยนะครับก้มแบบไปหาคู่ต่อสู้ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวต้องไป
อืม
แก้ไขมาใหม่ครับ
อือหือเรื่องเรี่ยวแรงเป็นไงฮะไฟนี้
เรี่ยวแรงเต็มที่ครับเพราะว่าได้น้องๆทางค่าย น้องเพชรนาเคียนแล้วก็ สิริโชค หลายคนครับช่วย ซ้อมครับ
ไฟนี้ซ้อมที่ไหนฮะ
อืม
ซ้อมที่นครครับที่ค่ายของตัวเองครับ ครับ
อืม
ครับ
อ่ะเอ่อโบนัสนี่จะเอาไปทำอะไรฮะ
ก็ส่วนหนึ่งก็ไว้จ่ายในครอบครัวในพ่อแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกชายครับสามคนครับ
พูดถึงค่ายมวยหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้
ค่ายมวยอะไรครับ
ค่ายมวยพี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนักมวย
ก็เด็กๆเยอะครับช่วงนี้เด็กๆเยอะเด็กๆประมาณยี่สิบกว่าคนครับที่สอนอยู่ครับ
ใช้สีเสื้ออะไรฮะนักมวยในค่ายเนี่ย
ใช้สีเสื้อของพี่ชายครับสอเสกสรรครับ
สอเสกสรร
ครับ
อ๋อคืออันนี้ทำร่วมกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทำร่วมกับพี่ชายครับ
อืม
พี่เสกสรร
ปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างฮะ
ก็ แล้วแต่ลูกพี่สอนหมายครับจะจัดให้เจอใครก็ตามตามโปรโมเตอร์ครับ
แก้มือสองฝั่งโขงไหมครับ
ก็ได้แล้วแล้วแต่ลูกพี่เลยครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ในใจอยากแก้ไหมฮะ
แล้วแต่ ก็อยากแก้อยู่ครับ
เพราะว่าวันนั้นแพ้น็อก
ใช่ครับวันนั้นเราพลาดไปครับ
อืม
ลูกเกมเราก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรแต่เราพลาดไปครับ
อืมนะก็ต้องถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะว่างั้น
ครับแล้วแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อืมนะฮะ
ครับ
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณ ลูกพี่สอสมหมายขอบคุณเจ๊กฐินครับขอบคุณลูกพี่กรุงเทคโนครับแล้วก็อีกอีกหลายคนครับที่ไม่ได้เอ่ยนามครับต้องขอขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนผมมาตลอดครับ
ฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าหน่อยครับ
ครับผมขุนพลน้อยสอสมหมายครับก็ฝาก พี่น้อง ทั่วประเทศนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ผมทุกๆ ครั้งที่ผมขึ้นชกนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับ